ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็ เป็น เรื่องต่อไปที่เราจะได้เรียนกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูอันนี้ก่อนนะคะ เป็นภาพอินโฟกราฟิกที่ อัปเดตเมื่อปี 2020 ก็คือปีที่แล้ว นะคะ ว่าในโลกนี้คนทั่วโลกนับถือศาสนาอะไรกันบ้าง นักเรียนลองมาดูว่า สถิติที่เขาสำรวจมาเนี่ย มันตรงกับที่นักเรียน เข้าใจหรือว่านักเรียนคิดหรือเปล่าว่า ถ้าสมมติครูถามนักเรียนว่าศาสนาอะไรที่นักเรียนคิดว่าคนนับถือมากที่สุดในโลก มันจะตรงกับความคิดของนักเรียนหรือเปล่า อ่ะ เรามาดูนะคะ อย่างเช่น นี่ ไม่ได้อย่างเช่นหรอก ก็คือสถิติจริงๆนะคะ ศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งก็คือศาสนาคริสต์เห็นไหมคะ คิดเป็นร้อยละ 31.1% หรือประมาณ 2,383 ล้านคนทั่วโลกนะคะ ต่อไปศาสนาที่มีคนนับถือเป็นอันดับ2รองลงมาจากศาสนาคริสต์ก็คือศาสนาอิสลาม นะคะ คิดเป็นร้อยละ 24.9% หรือประมาณ 1,907 ล้านคนทั่วโลกนะคะ ซึ่งศาสนาอิสลามส่วนใหญ่ก็จะกระจายตัวอยู่แถบ ตะวันออกกลางแถบประเทศอาหรับนะคะ ในไทยของเราก็มีเช่นเดียวกันแถบภาคใต้นะคะ จะนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลัก เราก็จะสังเกตได้ง่ายว่าใครคือคนอิสลาม ใครคือคน ศาสนาที่ไม่ใช่อิสลาม ก็จะสังเกตง่ายๆ ผู้หญิงก็จะสังเกตจากการคลุมผ้านะคะ หรือว่าการคลุมฮิญาบ หรือผู้ชายนะคะ การแต่งกายก็จะค่อนข้างที่จะมิดชิดแม้กระทั่งผู้หญิงนะคะ เสื้อแขนยาว กระโปรงก็จะใส่กระโปรงค่อนข้างที่จะยาว มิดชิดคลุมทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปศาสนา ต่อไปนะคะ หรือว่าที่มีคนนับถือเป็นอันดับ3ของโลกก็คือ เอทิส เอทิสคืออะไร เอทิสไม่ใช่ชื่อศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะคะ แต่ว่า เอทิสเนี่ยคือ กลุ่มของคนที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลยนะคะ ปัจจุบันมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันนะคะ ในปี 2020 คนที่ไม่นับถือศาสนาทั่วโลกมีถึง 1,194 ล้านคนทั่วโลก แต่ก่อนนะคะ คนที่ไม่นับถือศาสนาไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่ปัจจุบัน คนไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของศาสนา ก็เลยทำให้ เอทิสนะคะ มีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นทุกปี คราวนี้เรามาดูว่าศาสนาของเราที่ชาวไทยนับถือ เป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยมีคนนับถือทั่วโลกประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณ 507 ล้านคนทั่วโลกนะคะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณ 6.6% ของประชากรโลกเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นศาสนาอื่นๆ ศาสนายิว ศาสนาพราหมณ์ฮินดูประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างคะ เราได้เห็นมันตรงกับความคิดของนักเรียนบ้างไหม มันก็จะมีปัจจัยในการสนับสนุนหรือส่งเสริมให้ ศาสนาเหล่านี้ เป็น อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เพราะอะไรมันมีปัจจัยมันมีเหตุและผลของมันอยู่ที่ทำให้ศาสนาเหล่านี้มีคนนับถือมากที่สุดในโลก อย่างเช่นศาสนาคริสต์เนี่ยทำไมศาสนาคริสต์มีคนนับถือมากที่สุดในโลก เราก็ต้องย้อนกลับไปถึงช่วงที่มีการล่าอาณานิคมนะคะ มีการล่าอาณานิคมหรือว่าล่าเมืองขึ้น ส่วนใหญ่ประเทศมหาอำนาจในการล่าอาณานิคมเนาะ อย่างเช่นฝรั่งเศส อิตาลี สหรัฐอเมริกา หรือแม้กระทั่งประเทศโปรตุเกส ประเทศเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะนับถือศาสนาคริสต์นิกายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออร์โธดอกซ์ โปรเตสแตนต์ หรือว่าโรมันแคทอลิก กระจายตัวอยู่ทั่วยุโรปนะคะ หรือว่าฝั่งตะวันตก ทำให้ เวลาเขามาล่าอาณานิคม เขาก็จะนำพวกมิชชันนารีสอนศาสนาเนี่ยเข้ามาด้วย มาเผยแพร่ศาสนา จึงทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยกระจายไปยังดินแดนต่างๆทั่วโลก เลยเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้ศาสนาคริสต์เนี่ยมีคนนับถือมากที่สุดในโลก หรือแม้กระทั่งศาสนาอิสลามนะคะ ที่มีคนนับถือเป็นอันดับ2ของโลกทำไมถึงเยอะ เพราะว่าศาสนาอิสลามเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นศาสนาเชิงรุก รุกตรงที่ว่า อย่างเช่นสมมติเรา จะแต่งงานกับคนอิสลาม เราเป็นชาวพุทธ เราก็ต้องเปลี่ยนศาสนาจากศาสนาพุทธเนี่ยไปเป็นศาสนาอิสลาม ลูกเกิดมาส่วนใหญ่ก็จะให้กลายไปเป็นอิสลาม นับถือศาสนาอิสลาม เลยทำให้จำนวนประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ อันนี้ก็คือ เอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้นักเรียนได้ทราบว่า ทั้งโลกนะคะ เขานับถือศาสนาอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ มันก็เกี่ยวข้องกันกับศาสนาในโลกแน่นอน เหตุการณ์ต่างๆที่กำลังจะสอนในต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญของโลกที่มันส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลง ของโลกในด้านต่างๆ สงครามต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่1 สงครามโลกครั้งที่2 หรือเหตุการณ์ต่างๆ มันล้วนแล้วแต่มีเหตุปัจจัยในการเชื่อมโยงมาจากเหตุการณ์ต่างๆ ของโลกที่มันเกิดขึ้นไปแล้วทั้งนั้นนะคะ เรามาดูว่า สงครามครูเสดคืออะไรแล้วก็มีสาเหตุมาจากอะไรแล้วหลังจากที่สิ้นสุดสงครามครูเสดแล้วมันทำให้โลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง นะคะ เรามาดูความหมายของมันก่อนนะคะคำว่าครูเสดนะคะคำว่าครูเสดตัวนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าไม้กางเขนหรือว่าแปลว่ากางเขน นะคะซึ่งกางเขนนักเรียนน่าจะทราบว่าเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเรื่องของศาสนาคริสต์เข้ามาเกี่ยวข้องกับ สงครามครูเสดแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะสงครามครูเสดก็เป็นสงครามระหว่างศาสนาสองศาสนาคือศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลาม นะคะ สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์คือไม้กางเขน หรือบางทีเราอาจจะเห็นเป็นรูปมีรูปพระเยซูอยู่ตรงกลางไม้กางเขนด้วยนะคะถูกตรึงกางเขนสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามก็คือรูปพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ดวงดาวหนึ่งดวงนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามเราก็จะเห็นได้ บ่อยๆตาม พวก โบสถ์ ไม่ใช่โบสถ์สิเขาเรียกว่ามัสยิดนะคะหรือว่าสุเหร่าประมาณนี้นะคะ ซึ่งสงครามครูเสดเนี่ยเป็นสงครามที่เกิดขึ้นเมื่อตอนไหนก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปีคศหรือปี 1096 ถึง 1291 นะคะตีเป็น ระยะเวลาจริงๆเลยก็คือประมาณสัก 195 ถึง 196 ปีนะคะ แต่เขาจะคิดเป็นตัวเลขกลมๆก็คือว่าสงครามครั้งนี้เกิดขึ้นประมาณเกือบ200ปีนะคะเขาเลยเรียกชื่อสงครามครั้งนี้อีกชื่อหนึ่งว่าสงคราม200ปี นักเรียนจะสังเกตได้ว่า คำว่าครูเสดแปลว่ากางเขนใช่ไหมคะสังเกตจากการแต่งกายหรือสังเกตจากพวกโล่กำบังหรือการแต่งกายของนักรบ นะคะเขาจะแสดงให้เห็นถึงสัญลักษณ์ความเป็น นักรบครูเสดหรือว่าเป็นคนคริสต์ด้วยการที่ ใช้ รูปไม้กางเขนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะคะจึงทำให้สงครามครั้งนี้มีชื่อว่าสงครามครูเสดนั่นเอง นะคะ ซึ่งสาเหตุของสงครามครั้งนี้มันมาจากอะไรล่ะทำไมศาสนาถึงทำสงครามระหว่างกันทั้งที่ศาสนาแต่ละศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีแต่ทำไมจึงมีสงครามศาสนาเกิดขึ้นนะคะ เหตุผลหลักของการทำสงครามครั้งที่หนึ่งก็คือเพื่อปลดปล่อยนครเยรูซาเล็มนะคะจากการควบคุมของพวกมุสลิม เพราะว่าอะไรเราต้องย้อนกลับไป ในช่วงที่เยรูซาเล็มนะคะ เยรูซาเล็มเนี่ยอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ อยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ซึ่งดินแดนปาเลสไตน์เนี่ย สองศาสนาไม่ว่าจะเป็นคริสต์กับอิสลามล้วนแล้วแต่เชื่อว่าดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยคือดินแดนที่เป็นต้นกำเนิดของพระเจ้าของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลาม แล้วเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นหนึ่งในสามเมือง หนึ่งในสามเมืองที่พระเยซูคริสต์ อยู่ก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงกางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์ นะคะก็คือว่าคนคริสต์เนี่ยคนศาสนาคริสต์หรือชาวคริสต์เนี่ยจะเชื่อว่าคนที่ เกิดมาทุกคนนะคะล้วนแล้วแต่มีบาปติดตัวมาทุกคนเลย แต่คนที่เป็นคนไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์ก็คือพระเยซู นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยศรัทธาในตัวของพระเยซูคริสต์ก็เลยที่ พอพระเยซูคริสต์ถูกตรึงกางเขนใช่ไหมคะเขาก็เลยอยากเข้าไปที่จะแสวงบุญไปทำบุญเหมือนกับชาวมุสลิมที่เข้าไปที่เมืองเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อที่จะทำการประกอบพิธีฮัจญ์ เขาก็อยากไปเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเขาก็อยากเข้าไป เหมือนกันค่ะชาวคริสต์อยากเข้าไปแสวงบุญที่เยรูซาเล็ม แต่ก่อนเนี่ยเขาสามารถเข้าไปแสวงบุญที่เยรูซาเล็มได้อย่างปกติ แต่พอมาวันหนึ่งนะคะเยรูซาเล็มอ่ะถูกพวกคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะเดินทางเข้าไปยังเยรูซาเล็ม อิสลามนะคะเดินทางเข้าไปยังเยรูซาเล็มแล้วก็ไปตีเอาเยรูซาเล็มเนี่ยไปเป็นของชาวอิสลามหรือว่าชาวมุสลิม นะคะตีให้เป็นของชาวมุสลิมคราวนี้เยรูซาเล็มก็เลยกลายเป็นของชาวมุสลิม นะคะชาวมุสลิมคราวนี้ชาวมุสลิมที่อยู่ตรงเยรูซาเล็มนะคะเขาก็กีดกันไม่ให้ชาวคริสต์เนี่ย เข้ามายังเยรูซาเล็มเพื่อแสวงบุญนะคะมีการทำร้ายร่างกายมีการทารุณกรรมชาวคริสต์ที่เข้าไปแสวงบุญอยู่ในเยรูซาเล็มเนี่ยจนเกิดการล้มตายเยอะแยะมากมายนะคะ ชาวคริสต์ก็เลยต้องการที่จะ นำเยรูซาเล็มเนี่ยกลับมาเป็นของชาวคริสต์เพราะไม่อยากเห็นชาวคริสต์เนี่ยล้มตายไปมากกว่านี้ก็เลยทำสงครามเพื่อแย่งดินแดนปาเลสไตน์หรือว่าเมืองเยรูซาเล็มกลับมาเป็นของชาวคริสต์นั่นเอง นะคะอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามครูเสดครั้งที่1